สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ มาดูหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งนะครับ เช้าวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แปดโมงสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ ครับผมขอเริ่มจากไทยรัฐก่อนเลยนะครับ กกต.ลุยเลือกสววันพรุ่งนี้เลยนะครับ เก้า มิถุนายน มติเอกฉันท์ไม่ห่วงโมฆะนะครับ โว โวมีข้อมูลโกงเพียบเศรษฐาลงนามแล้วคำชี้แจงส่งศาลรัฐธรรมนูญ ทักษิณหายป่วยไปนวดสปา แถวเพลินจิตนะครับ กกต.มติเอกฉันท์ลุยต่อ ไม่ชะลอ เฟ้นสวระดับอำเภอนะครับ และมีวันนายกทักษิณก็ไปสปานะครับ หลังจากที่หายจากโควิด นายกเศรษฐาก็ไปลงไปลงพื้นที่เชียงใหม่บ้านผม ก็ไปดูหมู่บ้านโอท็อป บ้านถวายนะครับ บ้านถวาย แถวอำเภอหางดงก็อยู่จาก จากไอเชียงใหม่ สักสิบกว่าโลเองนะครับ ไม่ได้ไกลเลย แล้วก็มีข่าวดีมากๆเลยนะครับ ว่าทางบริษัท Apple ผู้ผลิต iPhone iPad พวกเนี้ยจะไปเปิด Apple Academy นะครับ ที่ Apple Developer Academy ที่เชียงใหม่ครับ นี่คือดีลของนายกเศรษฐา อันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่างหากทีหลังนะครับ โอ้โห ดีลได้ผลครับ ใช้เวลา หก เดือน หลังจากที่นายกไปที่นิวยอร์กเจอทิมคุก โน ไม่ใช่สิ พฤศจิกายนปีที่แล้วไปเจอทิมคุก ซี อี โอ ของ Apple ที่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ในงานประชุม เอเปก สองพันยี่สิบสาม นะครับ เอ่อ นี่คือไทยรัฐ แล้วก็ธนารักษ์ณัฐก เลิกเวรคืนหมอชิดนะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังเผ่าภูมิก็ไปลงพื้นที่นะครับ อันนี้จากไทยรัฐ อ่า อันนี้มาตรงนี้สักนิดหนึ่ง อันนี้มติชนสุดสัปดาห์ครับ วันที่ เจ็ดถึงสาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เป็นสุดสัปดาห์นะครับ สวไร้ศรัทธาไร้อนาคต Breaking the Cycle ไม่ได้หรือเปล่านะครับ ก็การเลือกสวนี่ ถ้าเมื่อวานใครได้มีโอกาสดูคลิปของผมนะครับ ที่ผมเข้าไปแฮ็กนะเข้าไปแฮ็กรัฐธรรมนูญ สองพันหกสิบ มาตรา หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ก็จะเห็นว่ามาตรานี้คือที่มาของสว สองร้อยห้าสิบ อ่าใช่ โน หนึ่งร้อยเจ็ด คือสวที่กำลังจะเลือกใหม่ นะครับ ประชุมกันหลายครั้งเลย คนที่วางกลศึกตรงนี้ไว้ก็คือนาย มีชัยฤชุพันธ์เป็นส่วนใหญ่และนายปกรณ์ นิลประพันธ์ ซึ่งแฟนรายการดูคลิปได้เลยนะครับ เนี่ยผมทำไว้เมื่อวานนี้เดี๋ยวจะแปะ ผมแปะเข้าข้างบนเนี้ย หรือจะแปะข้างล่างนี้อีกทีหนึ่ง ให้ได้เห็นว่า <coughs> นี่เป็นการวางกลศึก อีกครั้งหนึ่งนะครับ รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ นี่มีปัญหามากนะครับ ตั้งแต่การ โหวตสว สองเจ็ดสอง นะครับ ก็คือพัฒนาการของเขาก็คือ ทำให้ มันมีความ เป็นประชาธิปไตย ครึ่งใบให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำยังไงก็ได้ อาจจะไม่ใช่ครึ่งใบด้วย อาจจะแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็คือรัฐบาลไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย อะไรนิดอะไรหน่อยก็จะโดน อำนาจนอกระบบ อะไรนิดอะไรหน่อยก็จะโดนศาลรัฐธรรมนูญ อะไรนิดอะไรหน่อย ก็จะ ก็จะโดนสวที่แต่งตั้ง เพราะว่ามันเป็นองคาพยพเดียวกันหมดครับ ศาลรัฐธรรมนูญ อาจารย์อุดมรัตน์อมฤตก็เป็นคน มีส่วนในการร่าง รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ เมื่อถูกยื่นเข้าไป นะครับ เขาก็ต้องโปรเทคหรือว่าปกป้องรัฐธรรมนูญที่เขาร่างอยู่แล้ว อันนี้มันก็มีความไม่เป็นประชาธิปไตยสูงนะครับ ผมไม่ใช่ว่าครึ่งใบอ่ะ ผมว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยละ หรืออาจจะมีแค่ รัฐบาลทำอะไรในนาม บางอย่าง แต่ถ้าไม่ถูกใจอำนาจเก่าก็สามารถโละได้ทันทีนะครับ ก็ต้องติดตามดูสว กันต่อไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสวบางส่วน ไปรายการก็อย่าไป คล้อยตามมากนะ บางคนออกมาพูดทำหล่อ ว่าสนับสนุนกกต.คือพวกนี้เป็นพวกเดียวกันนะครับ แบ่งงานกันทำ ตบจูบ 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 ฝั่งหนึ่งตบ ฝั่งหนึ่งจูบ ให้ประชาชนงงสับสนไปหมดครับ แต่เป้าหมายเดียวกันก็คือ ทำให้ประชาธิปไตยไม่มั่นคงนะครับ จากตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ มาดู อันนี้ในส่วนของ Bangkok Post ครับ Senate Vote to go ahead นะครับ ก็คือ อ่า ไม่เลื่อน เลือกสวระดับอำเภอ กกต.สั่งเดินหน้าต่อนะครับ แล้วก็เมื่อวานนายกเศรษฐาก็ลงไปที่ ไม่ได้ลงเนี่ย ขึ้นไปที่เชียงใหม่ นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ ที่ภูเก็ตนะครับ ก็จะมีงาน พลายนะครับ ส่งเสริม แอล จี บี ที นะครับ เมื่อวาน พี่จักรภพ <laughs> พี่จักรภพยังมาเปิดตัวนี่เลย ยังมาเปิดตัวแฟนของเขาเลยนะครับ คบกันมาตั้ง ยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวานนี้ พี่จักรภพเพ็ญแข มาดูแนวหน้านะครับ อันนี้เป็น สื่อสายอำนาจเก่าตรงข้ามรัฐบาล มาอย่างยาวนานนะ เดินหน้าเลือกสวระดับอำเภอ เก้า มิถุนายน มติกกต.ลุยไฟ ทำไมต้องลุยอ่ะ ก็เดินหน้าไป แต่ว่ามันมีค่ายกลเยอะนะครับ กกต.กลุ่มนี้ก็คือกกต.ชุดเดิม ที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจต่อไป กกต.กลุ่มนี้ ออกแบบนับคะแนนเลือกตั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับ เลือกแพ้และชนะเราก็ยังงงกันอยู่สมัยนั้นตอนนั้นโอเคไม่เป็นไร ก็สู้กันต่อไป ประชาชนต้องช่วยกันเยอะๆนะครับนายกเซ็นคำสั่งชี้แจง สู้ สี่สิบ สวส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้ว วิษณุ <coughs> ทีมกฎหมายช่วยตรวจ เศรษฐาฟิตขึ้นเหนือ เพื่อไทยเมินก้าวไกลไม่จับมือพลิกขั้วไม่เกิดขึ้นแน่ โอเค เปิดสี่เหตุผลแจงไม่เลื่อน ยังไม่มีเหตุร้ายเกินแก้ไข ไม่ต้องเลื่อนทำไปเลยครับทำไปเถอะ ทำไปเถอะเพราะว่า กลศึกเนี่ยเขาวางหมากไว้ก็คือให้มันเลือกยากๆให้มันสับสนวุ่นวายนะ ให้มันเคออสนะ ให้มันมีความโกลาหล นะครับ พอเมื่อมีความโกลาหลเกิดขึ้นก็มีคนไปร้องอ่ะเหมือนกันเลย เหมือนกับเทคนิคของ การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านๆมา ตั้งแต่ <coughs> การเลือกตั้งโมฆะของรัฐบาลทักษิณ มาถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ก็ถูกทำให้เป็นโมฆะไปปิด ไปปิดไอ ไปปิดหน่วยเลือกตั้งต่างๆนะครับ เลือกตั้งเสร็จ พรเพชรวิชิตชลชัย มีอาจารย์อ่ามีอาจารย์ นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ ไปร้องกับผู้ตรวจการแผ่นดิน ซึ่งคือนายพรเพชรวิชิตชลชัยก็เป็นประธานวุฒิสภายุคนี้แหละ นะคนเป็นสนช เป็นสารพัดในเครือข่ายรัฐประหาร ก็ยื่นเข้าไปในศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญสั่งโมฆะครับ นี่ ยุคนายกทักษิณฉีกบัตรเลือกตั้ง อะไรนะหัน หันไอ อะไรอะ หันกล่อง คูหาหันคูหาออกข้างนอก แล้วมีคนเอากล้องไปซูมนะ ถ้าไม่ซูมอ่ะก็ไม่เห็นหรอกอ่ะศาลบอก ศาลรัฐธรรมนูญบอกโมฆะ คือมันมีกระบวนการที่ทำให้เป็นโมฆะอยู่แล้ว สิ่งที่ประเทศไทยต้องทำก็คือรื้อศาลรัฐธรรมนูญรื้อกกต.ชุดนี้ออกไป ด้วยอำนาจของประชาชนแล้วก็ต้อง เป็นแบบ คือถ้าจะไป รื้อแบบหักดิบอ่ะมันก็จะเป็นรัฐประหารใช่ไหม ตอนนี้ก็คือเหมือนกับ มีรัฐธรรมนูญอยู่ รัฐธรรมนูญช่วงเนี้ย ผมก็ ถ้าอาจารย์วิษณุดูอยู่จะรื้อยังไงเอออาจารย์เป็นคนผูกอ่ะ ก็เป็นคนแก้หน่อยจะรื้อยังไงพวกเนี้ยรื้อออกให้หมดเลย รื้อไม่รื้อง่ายๆเลยรื้อทำยังไง รื้อศาลรัฐธรรมนูญรื้อกกต.หรือองค์กรอิสระทั้งหลายรื้อออกไปเลย ทำยังไงครับ ด้วยรัฐบาลชุดเนี้ยแล้วก็ผ่านสภาเออ ก็ฝากอาจารย์ไว้ด้วยในฐานะที่ เคยมีส่วนร่วมกับเขา ไทยโพสต์นะครับอันนี้ก็สายอนุรักษ์นิยมสายอำนาจเก่า วันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมวันนี้ พรุ่งนี้เป็นวันครบรอบ แปดสิบแปดปีในหลวง อนันต์ รัชกาลที่แปดสวรรคตครับพรุ่งนี้ผมพูดก่อนเดี๋ยวลืม ไม่รู้พรุ่งนี้จะมีเวลา ทำคลิปให้แฟนรายการหรือเปล่า กกต.ลุยเลือกสวไทม์ไลน์เก้ามิถุนายนไม่เปลี่ยนนะครับใช้ฤกษ์ นายกอนันต์สวรรคต ยกสี่เหตุผลกฎหมาย ทักษิณหายโควิดไปงานบวช เศรษฐาส่งคำร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้ว และว่าในหลวงพระราชินีไปงานพระราชทาน น้ำหลวงอาบศพ พลเรือเอกหม่อมเจ้า ภูสารสวัสดิวัฒน์นะครับ ชัชชาติติดเบรกสามโครงการจะซื้อเครื่องออกกำลัง เงินเฟ้อกระฉูดรอบสิบสามเดือนจับตาราคาพลังงาน เอออยากฝากไปถึง กระทรวงพลังงานรัฐมนตรีพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับทำยังไง ให้ประชาชนสามารถผ่อน ผ่อนชำระ ค่าไฟได้หรือไม่ให้มีการตัดไฟอ่ะไม่ให้มีการยกหม้อ ไม่ให้มีการมายกหม้อประชาชน โอ้โหผมโดนบ่อยมากนะครับ อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ ขนาดแฟนรายการนะเชื่อไหม ผมอาจจะเอาเงินไปจ่ายครึ่งเดือนนะ รัฐสภาอยู่แถวสามแยกพิชัยใช่ไหมครับ จะเอาเงินไปจ่ายแถวสามเสนตรงนั้นน่ะ จะเอาเงินไปจ่ายละ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบบาทบอกจ่ายไม่ได้ครับ เพราะว่ามันสองเดือนเข้าเดือนที่สาม ก็ปรากฏว่าผมจะไปจ่ายเนี่ยจะต้องขับรถมาจ่ายแถวบางใหญ่ด้วยนะเพราะว่าที่ผมอยู่มันเป็นนนทบุรีเนาะ สุดท้ายพอดีมีคนโอนโอนเงินเข้ามาให้ ก็เลยจ่ายรวดเดียวไปหมดเลย สามพัน กว่า ก็เลยอยากจะ ฝากท่านรัฐมนตรี หรือว่าทีมท่านนายกเศรษฐา ทีมพรรครวมไทยสร้างชาตินะ ได้โปรดกรุณาทำเรื่องอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง นี่ฮะ เพื่อไม่ให้ถูกตัดไฟ เพื่อไม่ให้ประชาชนโดนตัดไฟครับ ไปจ่ายก็ไม่รับอีกนี่ การไฟฟ้านครหลวง สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท อันนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ หรือว่าให้ประชาชนผ่อนน่ะผ่อนน่ะทำอะไรก็ได้ให้มันง่ายขึ้น ทำไงก็ได้ให้มันง่ายขึ้น ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนต้องฝากรวมไทยสร้างชาติไว้ด้วยนะครับ ฝากท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์ด้วย มติชนครับมติกกต.เอกฉันท์ยันรถแมพเดิมเลือกสวไม่เลื่อนเก้ามิถุนายนเลือกโหวตระดับอำเภอ ชี้ <coughs> ไร้เหตุจำเป็นต้องขยับยืนยันกฎหมาย เมินถูกฟ้องโมฆะแสวงแจงปมสเปคผู้สมัครจัดตำรวจ สองหมื่น คุมเข้มทั่วประเทศ อันนี้ก็เพี้ยนๆนะจริงๆประชาชนน่าจะได้เลือกเลยอันนั้นเลือกกันเองไม่รู้เขาคิดยังไงนะ ไปดูใน <coughs> ไปดูใน หนึ่งร้อยเจ็ด อันนี้เท่าที่ดูนะครับเท่าที่ผมดูในเอกสารบันทึกการประชุม ส่วนใหญ่คุณมีชัยฤชุพันธ์จะเป็นคนร่างมาตรานี้ กับนายปกรณ์ นิลประพันธ์ เลขาธิการกฤษฎีกาแล้วก็มีแจมเข้ามาหน่อยประพันธ์นยกวิทย์อดีตกกต.อดีตกกต.นายกไปเชียงใหม่นะครับคำชี้แจงเศรษฐาสู้สี่สิบสว ยื่นสอยเศรษฐาส่งแล้ว ผมตั้งไปชี้ถึงศาลรัฐธรรมนูญวิษณุทีมกฎหมายร่วมตรวจนายก ทัวร์สามจังหวัดเหนือเอาจริงๆนะสวสี่สิบทั้งหลายเนี่ย มาจากอำนาจรัฐประหารเนี่ย ถ้าเอาจริงๆเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ จริงๆไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ถ้าอัยการ ที่อัยการสูงสุดบ้าบิ่นหน่อยนะ รื้อกฎหมาย รื้อได้ไหมเออมันมีกฎหมายไหมเอาแบบเมืองนอกอ่ะ คณะรัฐประหารนี่คือมาตราหนึ่งร้อยสิบสามล้มล้างการปกครองเนี่ย ถือว่าพวกนี้มีส่วนด้วยนะ เออถ้าจะเอา ถ้าจะเอาแบบ เทียบเคียงกันอ่ะเออเนี่ย พยานหลักฐานก็มีเยอะแยะ เต็มไปหมดเลยให้อาจารย์วิษณุจัดการหน่อยไป เออให้อาจารย์วิษณุจัดการหน่อย อ่ะมาดูข่าวสดครับ เดินหน้าเลือกสวกกต.บ่อยั่นไม่หวั่นขัดรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญก็ร่างอะไรแปลกๆขึ้นมาเนี่ย อืม จริงๆรัฐธรรมนูญมันไม่ไม่มีอะไรดีอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยอ่ะประชาชน เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย อำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรเอ้าทำไมโหวตเลือกสวไม่ได้ นี่ก็ไม่น่าผ่านอยู่ละ ดีเดย์ระดับ อำเภอเก้ามิถุนายน นายกส่งคำชี้แจงสู้คดีแล้วคิกออฟบูมท่องเที่ยวจังหวัดล้านนา ก็มีเจียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็มีขึ้นป้ายรับนายกทักษิณจะไป งานบวช ที่ปทุมธานีวันนี้ ล้างพนันบอลก่อนศึกยูโรอุ้ย มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันเป็นไปไม่ได้เล่นกันทั้งประเทศอะ ไปดู ไปดูใน YouTube อะตอนที่เขามีบอลไทยกับบอลจีนอะที่เตะกันทีมชาติอะ มีบางเว็บที่เป็นเขาทำพนันอะ <coughs> เขาขึ้นเลยรับแทงเลย รับแทงผ่าน YouTube เนี่ยขึ้นเลยใครสมัครมาเดี๋ยวนี้ เพราะนั้นทำให้ถูกกฎหมายเลยครับจริงๆมันเป็นเศรษฐกิจดิจิตอลนะ รับรองนะเบี้ยเบี้ยคนชราเนี่ยไม่ต้องมาเถียงกันไม่ไม่ต้องเป็นภาระคลังเลยครับให้เดือนละหมื่นยังได้เลย คือถ้าไม่มี ฝ่ายขวาหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมพวก ปากหวานก้นเปรี้ยวมือถือสากปากถือศีลนะ ได้เลยครับเงินจะโอ้โหเข้าประเทศมหาศาล มันเล่นกันทั้งประเทศอ่ะ หวยนี่ก็ใช่เนี่ย มีหวยเกษียณเนี่ยดีมากผมเห็นด้วยเลย ผมก็จะซื้อเหมือนกัน เพราะว่าอีกแปดปีผมก็จะหกสิบละ ก็เริ่มเข้าเป็น midlife crisis ละมันเลยวัยกลางคนแล้วเนาะจะเข้าวัย <coughs> สูงอายุแล้ว เดนิวกกตเดินหน้าเลือกสวยืนยันไม่เลื่อนพร้อมจัดแก้ปัญหา นายกไปเชียงใหม่เสริมท่องเที่ยวนะครับ ชาวหมอชิดเก่าลุยค้านต่อเวรคืน ทำทางยกระดับ <coughs> โอเค ฉบับสุดท้าย นี่เมื่อกี้เราดูไทยรัฐไปแล้วนี่ใช่ไหม โอเคไทยรัฐกกตลุยเลือกสวเก้ามิยอไม่หวั่นเอกฉันท์ อ่ะมติเอกฉันท์ไม่ห่วงโมฆะ แต่ลุยไปเลยครับทำไปเลยอยากทำอะไรทำไปเลย แล้วก็มี เอ๊ะมันมีเมื่อกี้เห็นแวบๆนะ คิดแวบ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 มีอ่า มีของ สยามรัฐใช่ไหม แวบแวบไปไหนแล้วสยามรัฐ เนี่ย Killing Zone เนี่ยโอ้โห สยามรัฐ Killing Zone เศรษฐานายกเศรษฐานายกทักษิณ อดีตแคนดิเดตนายก <coughs> คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เอาจริงๆนะสามคนนี้ไม่ไม่ควรโดนอะไรเลย ถ้าประเทศเป็นประชาธิปไตยนะครับไม่ควรโดนอะไรเลย ในมุมมองของผมเนี่ยคุณพิธาเขาก็ <coughs> หาเสียง กกตก็ให้ผ่านไม่ได้ล้มล้างการปกครองล้มล้างการปกครองเนี่ยคณะรัฐประหารเนี่ยนะ สองสามรอบเนี่ยนะ คนที่ทำรัฐประหารไม่เคยผ่านกระบวนการพิสูจน์ในศาล รัฐธรรมนูญเลยและศาลรัฐธรรมนูญปกป้องรัฐธรรมนูญที่มาจากคณะรัฐประหารเกือบทุกฉบับเลยเอาตั้งแต่ ปีสี่เก้าขึ้นมาเลย นายกทักษิณก็เจอหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองก็พูด พูดในเรื่องขององคมนตรี ไม่ได้พาดพิงไม่ได้ดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ แล้วอยู่ในช่วงของยุคคสช.ด้วยเดือนพฤษภาคมสองห้าห้าแปด พอตั้งเรื่องพอตั้งเรื่องตรงนี้เพื่อจะถอดยศเขา ใส่ความ นะ ใส่ความ คือยัดคดีไว้ก่อน แต่คณะรัฐประหารไม่โดนอะไรเลย เพราะตัวเองมีนิรโทษกรรมอยู่ นายกเศรษฐาก็เจอสี่สิบสว ตั้ง พิชิตชื่นบานจริงๆเขาก็ผ่านกระบวนการมาหมดจนโปรดเกล้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วสวพวกนี้จริงๆไม่มีอำนาจฟ้องด้วย คุณหมดวาระไปแล้ว แต่คุณก็ยังอยากมีบทบาทอยู่ ทั้งหมดนี้ถ้าประเทศที่เป็นนิติรัฐปกติ สามท่านนี้จะไม่โดนอะไรเลย จะไม่โดนอะไรเลยครับ แล้วศาลรัฐธรรมนูญ ก็มา จากคณะรัฐประหารเป็นคนตั้งด้วย เนี่ยมันอีหลักอีเหลือกันไปหมดครับประเทศเรา ก็ต้องลื้อ ฝากอาจารย์วิษณุไว้ด้วยนะครับ ท่านผูกมายังไงท่านมีส่วนทุกอย่างก็ ฝากแก้ด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของอัยการเนี่ย ก็อยากให้ฝ่ายนิติบัญญัติเข้าไปตรวจสอบหน่อย เพราะว่าเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าการสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องเนี่ย บางทีอยากจะให้เผยหลักฐานอ่ะคุณสั่งฟ้องใช่ไหม เอาหลักฐานตรงนั้นมากางให้ประชาชนดูหน่อยดิ มันเป็นคดีระดับประเทศ ว่าสิ่งที่คุณวินิจฉัยเนี่ยคุณ มันเพียงพอจริงหรือเปล่าหรือว่าอัยการยัดข้อหา คนอื่นไว้ก่อน อัยการก็ต้องถูกตรวจสอบโดยนิติบัญญัติเหมือนกัน นะครับ ต้องถูกสอบตรวจสอบโดยประชาชน หรือตรวจสอบโดยสว ก็ต้องรอสวใหม่นะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับแฟนรายการ ก็ทั้งหมดก็คือหนังสือพิมพ์รายวัน แล้วก็รายสัปดาห์ที่เป็นพาดหัวหน้าหนึ่ง ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์บันทึกไว้ แปดโมงห้าสิบสองนาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ